เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีครับ ตอนนี้บรรยากาศหน้าเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ วันนี้มีมวยปะทะกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่โรงเรียนประชาพัฒนาศึกษานะครับ ตำบลอีหล่ำ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศงานดอกลำดวนแดงนะครับ ถือว่าบรรยากาศคึกคักนะครับ วันนี้เป็นงานใหญ่ระดับอำเภอนะครับ มีทั้งมวยมีทั้งหมอลำนะครับ ที่จะเป็นมหรสพนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม เวทีตอนนี้ก็ 90% แล้วครับ ติดไฟระบบไฟเรียบร้อยนะครับ กำลังดึงคานขึ้นไปนะครับ กระแสกำลังเป็นที่นิยมนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บรรยากาศหน้าเวทีก็มีเสื่อนะครับ มีเสื่อมีสาดนะครับ ที่มาจับจองนะครับ ที่ของตัวเองไว้นะครับ สวยงามครับ สวยงามมากเลย ตอนนี้เป็นการลองเสียงแล้วนะครับ มวยปะทะหมอลำนะครับวันนี้